สวัสดีชาวแก๊งชีวะหมาส้มนะครับ ใครที่เตรียมตัวสอบสอวนอยู่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งก่อน ก็คือเรื่องของประเภทของเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือว่า white blood cell นั่นเองสำหรับเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมี 2 ชนิดทุกคน คือมีแบบ granulocyte กับ agranulocyte คำว่า granule เนี่ยมันคือถุงที่อยู่ภายในเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิด บางเซลล์มี บางเซลล์ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาจึงแบ่งประเภทของเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยจากไอ้เจ้าถุง granule ตรงนี้นะครับ วันนี้เรามาดูกัน ถ้าเราแบ่งตามลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะจำแนกมันออกได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะประกอบด้วย 3 ตัวก็คือ neutrophil eosinophil แล้วก็ basophil 3 ตัวนี้มีถุง granule อยู่ภายในเซลล์หมดเลย โอเคนะ กับอีกอันนึงคือกลุ่มที่ไม่มีถุง granule มีอยู่ 2 ตัวคือ lymphocyte กับ monocyte วันนี้มีแค่นี้เองเห็นปะ5ตัวแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มไปละ